สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์ทุกคนนะคะ มาดูว่าก่อนสิ้นปีนี้คุณจะเจอการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ หรือว่าเจอบททดสอบอะไรบ้างนะคะ ดูโดยรวมแล้วจากที่เปิดไพ่นะคะ เหมือน point หลักๆของคุณนะคะ ไฮไลท์ของคุณจะเกี่ยวข้องกับ บททดสอบที่มันกำลังจะพ้นเคราะห์นะคะ เออเหมือนคุณเจอกับบททดสอบนะคะ ความยากลำบาก แล้วหลังจากนั้นมันจะเหมือนพ้นเคราะห์ แล้วก็จะมีเหมือนแบบ บางอย่างกำลังเปิดทางให้คุณนะคะ เป็นการที่จักรวาลเปิดทางมีเครื่องมือบางอย่าง นะคะ จะเปิดทางคุณสู่ความมั่นคงครั้งใหม่ เออ แล้วก็จะเกี่ยวข้องนะคะ กับการเริ่มต้นด้วยนะคะ มีหลากหลายมากๆ เพราะว่าเราจะเห็นว่าตองหนึ่งหนึ่งหนึ่งขึ้นมาสุดยอดเลยนะคะ มีหนึ่งดาบหนึ่งเหรียญนะคะ Amazing มากหนึ่งกระทา โอกาสหลากหลายนะคะ ล่วงหล่นมาเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เหมือน นอกจากมันเป็นเหมือนของขวัญแล้วอ่ะ คุณยังรู้สึกว่าคุณผ่านพ้นแล้วเหมือนคุณได้รับรางวัลแห่งชีวิตด้วย โอเค เราไปทีละเรื่องกันนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ โดยทั่วไปเนี่ย คนที่เกิดวันเสาร์เป็นคนที่น่ารัก นะคะ เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่มีแบบ เอ่อ มีความอดทน มีความเข้มแข็ง มีวินัยนะคะ แล้วก็ไม่กลัวความลำบาก เออ แต่ ข้อเสียจะบางทีเราระวังตัวมากเกินไป เราคิดมาก ขี้หึง ขี้หวง ขี้ระแวง ขี้กังวลนะคะ เออ จะเป็นอย่างนี้นะคะ สิ่งที่มันแบบนั่นสำหรับเรา โอเคค่ะ เหมือนบางคนรู้สึกว่าบางคนที่ผ่านมาคุณวางแผนกับอนาคตของคุณ นะคะ คุณอย่างเช่นหลายคนน่ะเลือกที่จะทำบางอย่าง มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นที่ผ่านมานะคะ หรือคุณทำหลายอย่างที่ผ่านมา แล้วเหมือนคุณกำลังวางแผนที่จะไปต่อข้างหน้านะคะ สิ่งที่ขึ้น สิ่งที่มันเพิ่งเกิดขึ้นกับคุณได้ไม่นาน มันเป็นการสิ้นสุดบางอย่าง The Death ขึ้นมาเนี่ย หลายคนก็สิ้นสุดแบบ วงจรบางอย่าง นะคะ แต่ทุกการสิ้นสุดมันก็เป็นสัญญาณบอกว่าเฮ้ยเราจะได้เริ่มต้นใหม่นะ เออ ไม่ว่าการสิ้นสุดของคุณมันจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะคะ หลังจากการสิ้นสุดนี้ผ่านไปนะคะ energy ของความแบบ เขาเรียกว่าการเริ่มต้นการพุ่งทะยานไปข้างหน้านะคะ มันจะมาอย่างรวดเร็วมาก ตั้งแต่วันที่คุณมาเจอคลิปนี้ ถ้าคุณยังไม่สิ้นสุด คุณคุณรู้ตัวดีว่าคุณกำลังจะสิ้นสุดกับวงจรใดวงจรหนึ่งนะคะ แล้วสิ่งที่จะเข้ามาก่อนสิ้นปีมีแต่โอกาสทั้งนั้นเลย หล่นลงมานะคะ จงไขว่คว้าโอกาสเอา เนาะ Amazing มากๆเลย แต่เรื่องที่จะเข้ามาหาคุณมันเป็นอะไรที่รวดเร็ว อย่างเช่นบางคนจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางตำแหน่งงาน หรือสิ่งที่เข้ามามัน อ่า มันรวดเร็วมาก แต่มันก็มีการแบบลงล็อกที่ฉับพลันรวดเร็ว ผลลัพธ์น่าพึงพอใจ นะคะ อืม ผลลัพธ์น่าพึงพอใจ เอาละค่ะ เอ่อ คนที่เอาเรื่องงานก่อน คนที่ว่างงานนะคะ ได้งานแน่นอนนะคะ จากนี้ไปถึงสิ้นปีแต่ชัดเจนมากเลยว่ามันก็น่าจะได้นะ ช่วงเดือนตุลาเป็นต้นไป นะคะ แล้วก็ งานบางคนก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับการเดินทาง นะคะ แต่เป็นโอกาสที่ดีของคุณนะคะ งานดีเงินดีงานเดิน <laughs> อันนี้ดีมากๆเลย มีงานเข้ามามีแบบสิ่งที่แบบ น่าประทับใจเข้ามาเยอะพอสมควรนะคะ ส่วนคนที่ทำงานประจำชัดเจนมากจะได้เงินเดือนเพิ่มเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือได้ผลลัพธ์จากการทุ่มเท ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นจังหวะที่ กอบโกยเงิน เป็นจังหวะที่เหมือนหลายคนกำลังจะเริ่มต้นธุรกิจก็ได้นะคะ บางคนเปลี่ยนเส้นทางสายใหม่ ในเรื่องของการทำมาหากินน่ะ เออ ในเรื่องของโปรเจกต์ ในเรื่องของ แนวธุรกิจก็มี นะคะ บางคนจะเกี่ยวข้องกับต้องเดินทางนะ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศธุรกิจ การค้าอะไรเงี้ยได้หมดนะคะ แต่ว่าดีค่ะ ดี เพราะว่า หนึ่งเหรียญคือมันเป็นผลลัพธ์ที่ดีมากๆนะ เป็นผลลัพธ์ที่ดีมากๆ หลายคนตัดสินใจจบเรื่องเดิมๆ งานเดิมๆนะคะ แต่คุณเจอเรื่องใหม่ งานใหม่ หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ แนวใหม่ นะคะ ซึ่งมันทำให้เป็นช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของการแบบพุ่งทะยานไปข้างหน้า เปลี่ยนแปลงแล้วผลลัพธ์ของการเปลี่ยนเนี่ยมันดีกับตัวคุณมากๆด้วยนะคะ โอเค เรามาดูกัน เรื่องเงิน เดี๋ยวนะ เรื่องเงิน เรื่องเงินเหรอ เรื่องเงินรู้สึกว่า จะมีเงินเข้าเยอะพอสมควรจากความสามารถจากโชคลาภด้วยนะคะ หลายคนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับ ต่างประเทศ นะคะ หรือวางแผนการลงทุนอะไรมาแล้วว่าคุณจะจัดการในการแบบจัดการ manage เรื่องเงินเรื่องทรัพย์สินนะคะ เออ ก่อนสิ้นปีนี้ แต่ถามว่ามันลงตัวไหมหมอโบ หมอโบว่ามันลงตัวนะ ใช่ค่ะ มันลงตัวอยู่ อ่ะ เรื่องเงิน บางคนก็มีโชค มีโชคไหม มีนะคะ มีโชคอยู่นะ มีโชค มีลาภอยู่นะ ก่อนสิ้นปี หลายคนก็แบบ โชคจากการเดินทาง โชคจากรถยนต์นะคะ หรือโชคจากความฝันก็มี เลขมงคลของคุณนะคะ หลายคนก็มันก็จะมีเลขศูนย์เนาะ เลขศูนย์ เลขสอง เลขแปด อืม โอเค ทีนี้เราเปลี่ยนเรื่อง <laughs> การเงินนะคะ จะได้นะคะ การงานก็ชัดเจนมากมากเลย ไม่ว่าคุณจะค้าขายนะคะ หรือว่างานที่นั่นอาจจะเป็นที่รู้จักนะคะ เออ หนึ่งเหรียญเป็นชื่อเสียงด้วย เป็นโชคลาภ เงินก้อนใหญ่ด้วย เงินก้อนใหญ่ บางคนอาจจะได้แบบอสังหาหรือว่าจะมีการแบบซื้อรถนะคะ เออ ถ้าใช้จ่ายก็เกี่ยวข้องกับการแบบซื้อรถใหม่ได้รถอะไรอย่างเงี้ย อืม อ่ะทีนี้เรามาดูว่าจักรวาลไกด์อะไรให้คุณนะคะ ที่มันเป็นแบบสิ่งที่มันเซอร์ไพรส์คุณก่อนที่จะสิ้นปีเนาะ คนที่เกิดวันเสาร์บางคนมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศด้วยนะ ก่อนสิ้นปีเนี้ยนะคะ วันเสาร์ ประสบการณ์ใหม่นะคะ สิ่งที่มันโดดเด่นกับคุณ อย่างเช่นการเดินทาง ประสบการณ์ใหม่ๆ เรื่องใหม่ๆ การเดินทางผู้คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์นะคะ ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ ถ้าคุณโสด อาจจะได้เจอจากการเดินทาง หรือความสัมพันธ์เนี้ยมันโรแมนติกนะคะ มีคนเข้ามา เออ มีคนเข้ามาในชีวิต หรือมีคนส่งเมสเสจมาบอกรัก สารภาพรักกับคุณอุย <laughs> มี The Moon เฮ้ย แต่ไม่แน่นะ อาจจะได้เดินทางไปเที่ยวแบบไปฮันนีมูนก็ได้สำหรับคนที่มีคู่แต่งงานเนี่ย ให้แต่งงานนะเนี่ย อืม แล้วรวมไปถึงนะคะ บางท่านนะ ในเรื่องของเส้นทางทางจิตวิญญาณของคุณน่ะ ก็เกี่ยวข้องกับการยกระดับนะคะ ก็ ก็ ก็แบบคล้ายๆแบบการตื่นรู้ หรือคุณได้เข้าไปศึกษานะคะ spiritual การเรียนรู้นะคะ ได้รับการแนะนำไกด์ไลน์ที่ดีจากครูบาอาจารย์ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่า higher self ของคุณน่ะ มีการเชื่อมต่อกับคุณแล้วนำทางคุณให้ได้พบให้ได้เจอกับความเข้าใจทางจิตวิญญาณ <coughs> โทษที โทษที อ่ะ หลายท่านมีโอกาสที่จะได้บ้านใหม่ค่ะ มีโอกาสที่จะได้แบบเรื่องใหม่ๆ บ้านใหม่ รถใหม่นะคะ เออ แบบมัน มันหลากหลายเนาะ แล้วมันเป็นเรื่องดีๆด้วยนะคะ เลิศ บางคนความสัมพันธ์นะ ถ้าคุณโสดนี่บอกไว้ว่าดีมาก ถ้าคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่โอเคอยู่ อาจจะพัฒนาถึงขั้นแต่งงานได้มันชัดเจนมากๆเลยนะคะ บางคนก็ลอง distance อาจจะมีข่าวดีก็ได้นะคะ อืม เลิศ อ่ะ ต่อมาสิ่งที่สอง สิ่งที่สองนี่จะเกี่ยวข้องกับ อืม อันนี้เลขสี่เดี๋ยวนะ การจัดสรร การวางแผนการลงทุนนะคะ จัดสรรวางวางแผนลงทุนในเรื่องของธุรกิจ หรือว่าการจ่ายออกเงินการรับเงิน การวางแผนทางการเงินที่ชาญฉลาด นั่นเอง การตัดสินใจทางธุรกิจที่ชาญฉลาดนะ มองในสิ่งต่างๆนะคะ หรือว่าเราอาจจะมีการลงทุนเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แต่ต้องชัดเจนก่อนที่จะลงทุนเนาะ เออ เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนคุณคิดแล้วล่ะว่าคุณจะมีการลงทุนเกิดขึ้น อาจจะมีการได้ลงทุนนะคะ เพื่อเงินในอนาคตเงินเก็บเงินออมหรือลงทุนอย่างชาญฉลาด ไม่ได้เสี่ยงอะไรประมาณนี้นะคะ ลงทุนแบบในเวของคุณนะ อืม ส่วนความสัมพันธ์ก็เป็น เอ่อ เข้าเรื่องคนที่มีคู่อยู่นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่เรามันลงตัวในเรื่องของความสัมพันธ์ลงตัวได้ ถ้าใครที่จบความสัมพันธ์นะ บอกเลยว่าการจบครั้งเนี้ย มันเป็น มันเป็นเส้นทางที่มันถึงเวลาที่เราจะต้องจบนะคะ เพื่อให้มันหลุดพ้นจากเคราะห์กรรมเดิมๆ หลุดพ้นจากห่วงอะไรเดิมๆนะคะ ถือว่ามันดีมากๆสำหรับคุณ ดังนั้นจง จงกล้านะคะ ที่จะเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงนะ อืม อันนี้มันเลิศมาก ความสัมพันธ์ แต่ว่าในเรื่องของความรักหมอโบมองว่ามันมีเรื่องดีๆนะคะ ทั้งคนโสดคนที่มีคู่ แต่ถ้าใครที่กำลังจบไม่เป็นไร เราหลุดเวรหลุดกรรมจากเขาคนนั้นแล้วเนาะ ถ้าคุณโสด ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบใช้ชีวิตคุ้มมากนะคะ ได้เจอผู้คนเยอะแยะมากมาย มีโอกาสได้แบบได้ที่เจอคนที่โรแมนติกอะเนาะ อ่ะ ทีเนี้ย บุคลิกของคนที่คุณจะเจอนะคะ อาจจะมีการได้เจอกันทางกิจกรรม หรือว่าเพื่อนแนะนำให้นะคะ หรือว่า เอ่อ อาจจะเป็นแบบเจอ เจอกันสถานที่โรแมนติกหรือกลางคืนอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ความสัมพันธ์เนี่ยจะมีความแบบชัดเจนมากว่าโรแมนติกมากขึ้นนะคะ อืม โรแมนติกมากขึ้นสำหรับคนที่แบบมีคู่อยู่ ถ้าคนที่ไม่มีคู่ คนที่จะเข้ามาโรแมนติกแน่นอนนะคะ โอเค จากนี้ไปถึงสิ้นปีไม่ได้นานเลยนะ ไม่ได้นาน หลายคนนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ หลายท่านก็จะค้นพบพรสวรรค์นะคะ ถ้าเป็นจิตวิญญาณน่ะ คุณค้นพบความสามารถทางจิตนะคะ ที่มันซ่อนอยู่ได้เช่นกัน หลายคนเริ่มบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางทางจิตวิญญาณด้วย ในเรื่องของ intuition แต่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง angel number ก็ขึ้นมานะ ทุกอย่างที่คุณทำ จักรวาล support คุณ ทุกคนสนับสนุนกับสิ่งที่คุณทำ ความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ก่อนสิ้นปีนี้ อุ้ย amazing ไม่ได้กดกระดิ่งนานแล้วนะคะ เอาล่ะ ทั้งความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการแบบเปลี่ยนแปลงที่มันโดดเด่นกับคุณ ดังนั้นจงเปิดใจแล้วก็กล้าที่จะ take action กับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ หลายคนศึกษาหรือว่าหลายคนเนี่ยเหมือนคุณมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากๆในเรื่องของจิตวิญญาณ อย่างเช่น บางคนก็ไม่รู้หลัก ไม่รู้หรอกว่าจิตวิญญาณมันคืออะไรก็มีนะคะ แต่คุณอาจจะอยากศึกษา ในเรื่องของกฎแรงดึงดูด อยากจะศึกษาในเรื่องของ เอ่อ การคิดบวกนะคะ จิตวิทยา จักระ อะไรอย่างเงี้ย โยคะศาสตร์ อย่างเงี้ย ได้หมดนะคะ เป็นช่วงที่ดีนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ โดยเฉพาะใครที่เป็นน้องๆนักศึกษาหรือคนที่เรียนรู้อยู่ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่การ องค์ความรู้ของเรามันเปิดกว้าง เราก็เจอครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะ คุณกำลังจะได้รับข้อมูลที่ดีมากๆนะคะ อืม หลายคนก็มีได้รับทุนการศึกษา ก็มีไปได้ไกลถึงต่างประเทศนะคะ อืม แล้วก็ที่สำคัญโดดเด่นในเรื่องของการงานของคุณน่ะ มันมีชื่อเสียง มันมีการเป็นที่ยอมรับเกิดขึ้น ถ้าคุณจะนำผลงานออกสู่สาธารณะนะคะ ช่วงเดือน เดี๋ยวนะ เอ่อ ช่วงเดือนกันยาตุลาเป็นต้นไปอ่ะ โดดเด่นชัดเจนมากนะคะ งานของคุณจะรุ่งจะปังจะ work มาก กันยาตุลานะคะ เออ ทุกอย่างเริ่มแบบ ว้าวนะคะ ผลลัพธ์ผลตอบแทนการเป็นที่ยอมรับอะไรเนี่ย ชัดเจนมากๆเนาะ โอกาสก็คือมา อืม หลั่งไหลเข้ามา การเดินทางนะคะ ก็เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะ จากนี้ไปจนถึงปลายปีเนาะ อืม มาดูต่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะบอกคุณหลายคนนะคะ อันนี้ชัดเจนมากเลยว่า การเดินทางก็ปลอดภัย อันนี้แม่ย่านางขึ้นมา ใครที่เป็นแบบคุณแม่นะคะ ขอบุตรขออะไรไว้ก็อาจจะมีโอกาสเนาะ แล้วก็เจ้าแม่ทับทิมความรักอีกละ การเดินทางความรักปลอดภัยชัดเจนมาก แล้วก็เทพเจ้าชัยสิงเอียะนะคะ อันนี้คือความมั่งคั่งความร่ำรวยนะคะ ที่เป็นหนึ่งเหรียญ เหมือนความมั่งคั่งโชคลาภนะคะ โชคลาภก็หลั่งไหลเข้ามา คุณมีโชคลาภนะคะ อืม ปลายปีนี้มีโชคลาภก้อนโตเลยแหละ บอกเลย รวยนะคะ อุ้มมาเลยเนี่ยนะคะ กองเงินกองทอง ไม่รู้ว่าไปทำบุญอะไร ทำไมดวงขึ้นดวงปังขนาดนี้นะคะ โอเค เอ่อ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ สุขภาพ อ่า ปกติแล้วอ่ะ คุณจะเป็นคนที่ทำงานหนัก นะ แต่สุขภาพส่วนใหญ่ของคุณนะ จะเป็นกระเพาะการทำงานหนัก รองลงมาจะเป็นความเครียด ดังนั้นต้องเรียนรู้ที่จะจัดการกับความเครียดของตัวเองนะคะ คุณอาจจะเข้าถึงในเรื่องของการทำสมาธินะคะ เออ หรือว่าเข้าถึงเกี่ยวข้องกับการ เอ่อ manage จัดการทางด้านอารมณ์นะคะเออ spiritual นะคะอาจจะฝึกสมาธิฝึกโยคะก็มีหลายคนนะคะชัดเจนมากๆ third eye ของคุณกำลังจะ open นะคะจะสว่างชัดเจน แล้วก็มันเหมือนแบบ ปลายปีเนี้ย จากนี้ไปจนถึงสิ้นปีความเด่นชัดของคุณนะคะมันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของหลากหลายเน้นนะเงินกับงานแต่ความสัมพันธ์นี้คือมาแรงแซงทางโค้งนะคะเช่นกันโดดเด่นมีคนเข้ามานะทีนี้มาดูว่าพรจากจักรวาลนะคะที่เขาส่งถึงคุณมันคืออะไร โอเคนะคะ การรักษารอยแยก การซ่อมแซมบาดแผล แผลเก่าน่าจะเกี่ยวข้องกับอันเนี้ยที่เราเพิ่งจบมานะคะสิ่งที่คุณเจ็บปวดที่มันลึกซึ้งบาดแผล นะคะจะได้รับการเยียวยาความรู้สึก อะไรต่างๆนานาจงทำทุกสิ่งที่คุณรู้สึก ว่า จำเป็นเพื่อการเยียวยาคุณคือผู้เยียวยาด้วย จงช่วยเหลือผู้อื่นนะคะเหมือนเหมือนในรูปภาพนี้ ซ่อมสะพาน นะคะในชีวิตของพวกเขาคุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเยียวยา healing จิตใจนะคะมี energy ของนัก healer อยู่ในนี้ด้วยหลายคนนะคะชาววันเสาร์ เหมือนซ่อมแซมจงช่วยเหลือผู้อื่นให้สะพาน ซ่อมแซมสะพานในชีวิตของพวกเขา จักรวาลอยากจะบอกคุณว่าบางมีบางครั้งที่ต้องละทิ้งทุกอย่างแล้วจากไป และยังมีบางครั้งที่ต้องรักษาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับผู้คนสถานการณ์ และสถานที่ นะคะสถานการณ์สถานที่ผู้คนเนี่ยสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่เนี่ย นะคะ เหมือนเรา ต้องระมัดระวัง นะคะนี่คือช่วงเวลาแห่งการเยียวยา บางทีอาจจะมีบาดแผลในใจคุณที่ต้องการให้อภัย หรือการยอมรับ จงเปลี่ยนแปลงความคับข้องใจภายใน นะคะทำตอนนี้เลยเพราะคุณ จะไม่ต้องแบกรับมันไปกับคุณอีกต่อไป บางทีอาจจะมีคนในอดีตของคุณ นะคะคุณควรจะกลับไปเชื่อมต่ออีกครั้ง คุณรู้ว่าต้องทำอะไรจงลงมือทำเดี๋ยวนี้พะนะ อ่ะ สิ่งที่คุณต้องถามตัวเองคำถามแรกหากมีบาง ด้านในชีวิตของฉันที่ต้องเยียวยาสิ่งนั้นอาจเป็นอะไร คำถามที่สอง ก้าวแรกที่ฉันต้องทำเพื่อแก้ไขรอยร้าวที่ฉันมีกับใครบางคน คืออะไร คำถามที่สาม ไพ่ใบเนี้ยนะคะ หรือว่าข้อความเนี้ย หมายถึงบางสิ่งบางอย่างในตัวฉันที่ต้องใส่ใจหรือเยียวยาหรือไม่ นะคะ แต่ละคนพลังงานเหตุการณ์จะไม่เหมือนกัน ดังนั้นคุณถามคำถามนี้ออกไป นะคะ ตอนที่คุณแบบ ว่างเปล่า ตอนนี้คุณรู้สึกว่ามันสงบ คุณจะได้คำตอบตอบกลับมานะคะ อาจจะมาในลักษณะใดก็ตาม คุณจะได้คำตอบแน่นอน อาจจะเป็น Spirit Guide ความฝันนะคะ สัญลักษณ์ข้อมูล message นะคะ หรือว่าคลิปบางคลิป หรือรวมไปถึง หนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ นี่คือ take action ณตอนนี้เลย อืม ขอดู เอ่อ หมอโบรู้สึกว่าเท่าที่พูดมาเนี้ย ถ้าเป็นในเรื่องของใครบางคนนะคะ อาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันมีการตัดจบกันโดยยังไม่ ยังไม่ได้บทสรุปอย่างเงี้ยก็มี หรือยังไม่ได้รับ การให้อภัย นะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องจัดการต้องเคลียร์โดยเพื่อเราจะไม่ได้แบกสิ่งนั้นอีกต่อไป ดังนั้นนะคะ พระพิฆเนศก็ออกมาบอกว่าคุณจะต้องกล้าที่ take action กับสิ่งที่คุณเผชิญอยู่นะคะ เคลียร์มันซะ นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเข้าถึงในเรื่องของ อ่าการฝึกฝนหรือการเรียนรู้ทางจิตวิญญาณด้วยเช่นกัน ไม่ต้องกลัวทุกอย่างที่คุณถามนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ support คุณช่วยเหลือคุณ guidance guideline คุณนะคะ เลิศมากๆ ลูกหลักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเนี่ย ขอให้ทุกคนโชคดีกรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณโอกาส โชคลาภ ความช่วยเหลือ ความมั่งคั่งร่ำรวย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และจักรวาลที่ support หนุนนำ ทุกสิ่งทุกอย่างหลั่งไหลเข้ามาอย่างง่ายดาย ขอบคุณ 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 ขอให้เป็นแบบก่อนสิ้นปีที่ Amazing ของคุณนะคะ เพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์ แล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมนะคะ ใครสนใจที่เช็คดวงส่วนตัว หรือว่าลงคลาส master นะคะ ดูดวงแบบปลดล็อก แล้วก็ดูแล ไม่ใช่ดูแลสิ ช่วยเหลือคนอื่นได้ ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ในสาย healing นะคะ สนใจนะคะ ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รุ่น สิบเก้า รุ่นสุดท้ายของปีนะคะ คุณสามารถชมรายละเอียดได้ที่ที่ท้ายคลิปนี้เลยค่ะ ทักมาไวๆนะ รับจำนวนจำกัด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีประตูที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมองเห็น แต่ถ้าคุณได้เจอ message นี้ หรือว่าเห็นคลิปนี้ คุณเป็นผู้ที่ถูกเลือกนะคะ ให้ได้เจอคลาสนี้ Master Universe Tarot รุ่นที่ สิบเก้า นะคะ เคยไหมคะ รู้สึกว่า มีพรสวรรค์ด้านการรับรู้พลังงานที่ลึกซึ้ง หรือสัญชาตญาณบางอย่าง แต่กลับไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง คุณอาจเคยลองดูคลิปไพ่ยิปซีจากช่อง YouTube หรืออ่านตามตำรา แต่ก็ยังรู้สึกว่าตีความยังไม่เข้าใจยังไม่ชัดเจน เชื่อมโยงกับสถานการณ์จริงไม่ได้นะคะ หรือแม้แต่ขาดความมั่นใจเวลาที่จะดูดวงให้คนอื่น บางคนอยากจะใช้ไพ่เพื่อเข้าใจตัวเอง เยียวยา หรือหาคำตอบในช่วงที่สับสน บางคนอยากจะพัฒนาเป็นอาชีพอย่างจริงจัง ช่วยคนอื่นหรือสร้างรายได้ จากความสามารถที่มี คอร์สนี้ไม่ใช่แค่สอนความหมายของไพ่ แต่จะพาคุณเข้าใจถึงจิตวิญญาณของไพ่ เพราะศาสตร์ไพ่ยิปซีไม่ใช่แค่เครื่องมือทำนาย แต่มันคือภาษาลึกของจักรวาล ที่ช่วยให้เรามองเห็นถึงสิ่งที่ตามองไม่เห็นนะคะ ทั้งภายในตัวเราเองและชีวิตของผู้อื่นรอบข้างคุณได้ด้วยนะ ทีนี้ Master Universe Tarot รุ่นที่ สิบเก้า นะคะ จากช่อง Bowe64tarot หรือว่าหมอโบเนี่ย รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะ เป็นเลขครูบาอาจารย์ พร้อมที่จะเปลี่ยนมือใหม่ให้เป็นมืออาชีพ โปรแกรมนี้ถูกออกแบบมาพิเศษด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีผสมผสานกับศาสตร์ของจิตวิญญาณ แล้วก็ศาสตร์ของดวงดาวนะคะ คลาสนี้พิเศษคุณสามารถเลือกนะคะ ตามวันที่สะดวกได้จะมีทั้งหมด สอง ห้องให้เลือกนะคะ อ่ะ ห้องแรกนะคะ ห้องหนึ่งจะเรียนวันที่ สาม สี่ ห้า ตุลาคม ห้องที่สองจะเรียนวันที่ เจ็ด แปด และ เก้า พฤศจิกายนนะคะ เนื้อหานะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เรียนที่จริงนะเยอะมาก อ่ะ keyword ทางจิตวิญญาณรวมถึงความหมายที่ละเอียดลึกซึ้งนะคะ ตามตำรา เจ็ดสิบแปด ใบ แล้วก็เจาะลึกสัญลักษณ์ของไพ่นะคะ ดวงดาว ตัวเลข เลข Angel Number เลขมงคล หรือสัญลักษณ์ประจำราศีทั้ง สิบสอง ราศี การเสริมพลังด้วยจักระ อ่านจักระยังไงนะคะ แบบสายเยียวยา แล้วก็อ่านไพ่ General ทั่วไป งานเงินสุขภาพโชคลาภความรักการเรียน พร้อมเทคนิคเปิดไพ่แบบมือโปร สอนเทคนิคการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ แล้วก็ยังมี Exclusive ให้คุณมีพื้นที่ให้คุณได้ฝึกฝนหรือสร้างตัวตนได้นะคะ เรียนสนุกเข้าใจง่ายเรียนแบบเป็นระบบ ทุกคนจะดูดวงเป็นภายในคาบเรียนเลยนะคะ ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้นะคะ แล้วก็คอร์สนี้มี follow up นะคะ จบแล้วก็มีใบประกาศนียบัตรให้ ไม่ใช่แค่แบบสอนให้คุณอ่านไพ่แต่พาคุณน่ะไปถึงแก่นแท้แล้วก็เชื่อมต่อจิตวิญญาณได้ด้วย ผู้สอนเนี่ยทุ่มเทจริงนะคะ สอนจากประสบการณ์โดยตรงไม่มีกั๊กนะคะ เรียนครบจบแน่นภายใน ห้า วัน เรียนผ่านซูมนะ แล้วก็มีวิดีโอเรียนให้คุณได้เรียนซ้ำได้ตลอดชีพ หลักสูตรนี้เหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับผู้ที่ต้องการพัฒนาทักษะการอ่านไพ่อย่างมืออาชีพ และก็ผู้ที่สนใจทางด้านศาสตร์ของสายจิตวิญญาณ การเยียวยา และสายพลังงานนะคะ มือใหม่หรือผู้ที่มีพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ อยากที่จะต่อยอดอย่างลึกซึ้งนะก็เหมาะเช่นกัน หากคุณกำลังมองหาการเปลี่ยนแปลงนะคะ อยากจะอ่านไพ่ที่รู้จริง ลึกซึ้ง เชื่อมพลังงาน นี่คือโอกาสของคุณ เรียนรู้อาชีพที่เติบโตในยุคแห่งจิตวิญญาณนะคะ ได้ทั้งทักษะแล้วก็ได้ทั้ง how to การเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นมีไหม มีค่ะ อัปเดตโปรโมชั่นเสมอๆ ถูกและดีมีอยู่จริง แล้วก็คอร์สนี้นะคะ ทำให้คุณสบายกระเป๋าสามารถแบ่งชำระสูงสุดได้ถึง สาม ครั้ง แล้วก็มีคุณภาพด้วยนะคะ ขอให้คุณ ขอแค่คนที่ใจรักนะ ต้องขอคนที่ใจรักหมอโบแบบอธิษฐานตั้งจิตขอให้เจอคนที่ใช่จริงๆมาเจอกันนะคะ แล้วก็จริงใจนะคะ รับโปรโมชั่นคุ้มขนาดนี้รีบสมัครเลยนะคะ ห้ามพลาด หวังว่าเราจะได้เจอกันไม่มีอะไรบังเอิญนะคะ ที่คุณได้มาเจอคลิปนี้ แล้วเจอกันนะคะ